เดินหน้าปฏิรูป
กลับมาติดตามช่วงของคนไทยหัวใจอาสากันนะคะคุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้เกษตรกรมักปลูกพืชเชิงเดี่ยวค่ะอย่างเช่นข้าวอ้อยมันสำปะหลังยางพาราหรือว่าปาล์มซึ่งการปลูกพืชเชิงเดี่ยวแบบนี้เนี่ยนะคะเสี่ยงต่อการขาดทุนสูงมากนะคะถ้าหากว่าราคาผลผลิตตกต่ำก็ทำให้รายได้ของเกษตรกรต่ำลงไปด้วยไม่คุ้มค่าแรงค่าปุ๋ยค่ายาต่างๆที่ใช้ในการผลิตค่ะเพราะฉะนั้นการทำการเกษตรแบบผสมผสานจะเป็นอีกหนึ่งทางออกนะคะที่จะช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริอยู่ในพื้นที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะคะไปกันที่ฐานเรียนรู้ 18 เกษตรทฤษฎีใหม่ 4.0 ที่นี่เนี่ยเน้นเรื่องของการปลูกพืชแบบผสมผสานการเรียนรู้การบริหารจัดการดินและน้ำเพื่อทำการเกษตรบนพื้นที่ขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะโดยเฉพาะในยุคโควิด -19 แบบนี้นะคะทำให้คนที่นี่ไม่เดือดร้อนแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีทีเดียวค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
ช่วงคนไทยหัวใจอาสา คุณผู้ชมครับ ในฐานะคนไทยทุกคนต่างทราบกันดีนะครับว่าภาคการเกษตรของบ้านเรานั้น มีความเข้มแข็งไม่แพ้ประเทศใดในโลก แต่หากได้รับการส่งเสริมให้ถูกทาง ถูกวิธี ก็จะพร้อมที่จะเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ให้ไปอยู่ในระดับที่ไม่น้อยหน้าใครได้แน่นอนครับ ซึ่งเพราะการเกษตรเป็นรากฐานหลักของประเทศไทย ทั้งนี้ทางศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา จึงมีเครือข่ายอยู่ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ที่ได้รับการพัฒนาให้ทำการเกษตรเป็นแหล่งเรียนรู้อย่างครบวงจรครับ โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา ณ ฐานเรียนรู้ที่ 18 ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 8 บ้านหนองแวง ตำบลหนองค่าย อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา ที่มีการทำการเกษตรในรูปแบบทฤษฎีใหม่ สามารถทำให้ชาวบ้านที่นี่มีรายได้ มีอาชีพที่มั่นคงนั่นเองครับ
ไม่ค่อยได้ไม่ได้เก็บไปขายสักเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้ปลูกเยอะค่ะ แล้วก็มีมะเขือพวงที่เรามันก็หลายต้นหน่อยฝรั่งเยอะ
ทำนาบ้างเลี้ยงวัวบ้าง ปลูกพืชผักปลูกทุกอย่างที่กินค่ะ แล้วปลูกกินเอง เราไม่ไปตลาดหรือว่าไม่ใช้เงินเราก็อยู่ได้ค่ะ25 คนค่ะที่หลักๆ25 คน ก็อยากมีอยู่มีกินเริ่มเขาก็เห็นผลของเรา เห็นการกระทำของป้าเพน แกแนะนำดี เราก็มี คนใจรักอะถึงเข้ามา ถ้าใจไม่รักเขาก็ไม่เข้ามา เราก็ทำให้เขาดูก่อน เราทำให้เขาดูก่อนทำนู่นทำนี่ปลูก เขาก็บางคนเขาก็ มาขอเรากิน บางคนเขาก็มาซื้อเราแต่เราไม่ขายหรอก เราก็ให้แบ่งเขากิน เขาเห็นว่า ยายอ้อมเจไปทำศูนย์กับป้าเพนมีนู่นมีนี่มาให้กินมีนู่นมีนี่มาให้ขาย เขาก็อยากเข้ามาด้วย
ตอนนี้ก็ปล่อยปลาเป็นพวกปลาสลิด ปลาสลิดปลานิลปลา ตอนนี้บ่อเราขุดใหม่ค่ะ มันเลยยังไม่เป็นรูปเป็นร่างสักเท่าไหร่ แล้วเขาก็แรกๆค่ะก็ได้ร่วมโครงการเข้าร่วมโครงการของเกษตรผสมผสานแบบทฤษฎีใหม่ค่ะเสร็จแล้วก็ พอทำไปแล้วน้ำเราไม่มีค่ะเราปลูกได้มันก็ไม่รอด เราก็ได้เข้าไปหาป้าเพนที่ศูนย์เรียนรู้อำเภอประทายค่ะแต่ก็ได้ความคิดหลายๆอย่างได้ความรู้ป้าเพนจะสอนให้ รู้จักคิดรู้จักทำปลูกเองกินเองประมาณนี้ค่ะ เพื่อยังทำยังไงให้เราได้อยู่รอดค่ะ ในส่วนที่แม่ทำนะคะมี5 ไร่ค่ะ เราจะทำเป็นแบบเกษตรผสมผสานตามของโครงการในหลวงรัชกาลที่9ค่ะ แล้วก็เราจะปลูกทั้งข้าว ทั้งสวนผลไม้ ปลูกเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค่ะเรากะว่าจะให้มีทุกอย่างในที่พื้นที่5 ไร่นะคะ คือเข้ามาจะได้มีทุกอย่างนะคะไม่ต้องเดือดร้อนอะไรประมาณนี้ค่ะ คืออย่างเราก็ซื้อส่วนน้อยนะคะเครื่องของใช้ของกินที่เราหาไม่ได้ค่ะแล้วก็ยังมีปลูกป่าผสมผสานพวกยุงยาง ไอ้ต้นประดู่พวกแดงพวกสักทองอะไรพวกนี้ค่ะ ไม้ป่าเราผสมผสานไปด้วยกันเลยค่ะ ไก่มันหนีไปไหนหมดแล้วเนาะ ตรงนี้จะเป็นไก่พื้นเมืองค่ะก็บริโภคด้วยถ้ามีคนซื้อก็ขายประมาณนี้ค่ะ อันนี้พันธุ์ เขาเรียกว่าอะไรเป็ดเทศ
ในฐานเรียนรู้ที่
เป็ดสตรอเบอรี่
18 นั้นมีชื่อว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ 4.0 บ้านหนองแวง ที่นี่ได้รับการพัฒนาที่ดินเป็นพื้นที่เกษตร โดยมีการแบ่งพื้นที่ตามรูปแบบทฤษฎีใหม่ 30 30 30 และ 10 ประกอบด้วยการขุดสระกักเก็บน้ำในพื้นที่ 30% ปลูกข้าวในพื้นที่ประมาณ 30% ปลูกผลไม้ ไม้ยืนต้น พืชไร่ พืชผักในพื้นที่ประมาณ 10% และที่อยู่อาศัยและอื่นๆอีก 10% โดยการปลูกพืช ผลไม้และเลี้ยงสัตว์จะใช้พื้นที่บริเวณสระน้ำและปลูกไม้ยืนต้นเพื่อใช้งานในระยะยาว ซึ่งเป็นการสร้างระบบนิเวศที่ดี ปลูกป่าไว้ใช้เป็นพลังงาน อนุรักษ์พันธุกรรมพืช เพื่อสร้างความหลากหลายทำให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร เกษตรกรสามารถเลี้ยงดูตนเองได้ มีกิน มีอยู่ มีใช้ในพื้นที่ของตนเองครับ
ผักผลไม้เราจะฉีดฮอร์โมนไข่ หรือทำอินทรีย์อยู่แล้วว่างั้นเถอะทำเกษตรผสมผสานนี่ดีที่สุดแล้วค่ะแล้วก็อยู่รอดยั่งยืนถ้าเราไม่ขี้เกียจอยู่ได้เรื่อยๆค่ะไม่เดือดร้อนกับผลกระทบอะไร เพราะว่าจะกระทบก็เพราะ หนี้สินเบื้องหลังที่เราทำไว้ จ้ะ แต่ว่าการอยู่การกินถือว่าอยู่ได้
คือตอนแรกเป็นที่นาเฉยๆทีนี้ก็เลยขุดนะคะขุดเป็นบ่อ เลี้ยงปลาทีนี้ ตรง ที่ดินมันว่างเราก็หาต้นไม้มาปลูกค่ะจาก พี่วินพี่วิจิตตาอ่อนละมุนนี่แหละค่ะ ชวนให้เข้ากลุ่ม ได้ความรู้แล้วก็ มีรวมกลุ่มมีความรักความสามัคคีกันได้ทำงานร่วมกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ ในฐานเรียนรู้ที่ 18 นี้ นอกจากเราจะได้เรียนรู้การทำปุ๋ยจากมูลวัว มูลไก่ การปลูกผัก การปลูกผลไม้ การเลี้ยงไก่ รวมไปถึงการเลี้ยงเป็ดแล้ว ที่นี่ยังมีการส่งเสริมในเรื่องของการเลี้ยงแพะ โดยมีคุณอำเพชรรักษา ประธานฐานเรียนรู้ที่ 18 เกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งเป็นแห่งเดียวในอำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา ที่สามารถเลี้ยงแพะได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
พื้นที่ตอนนี้ก็ เลี้ยงแพะ ส่วนใหญ่ก็เลี้ยงแพะมีไก่แล้วก็มีปลา แล้วก็มีหน่อไม้ ที่แพะมันทำลายไม่ได้ <laughs> ปลูก มีกล้วยบ้างปลูกอย่างอื่นมันก็แพะ เราต้องจำกัดที่ให้มันถ้าไม่งั้นมันก็ทำลายของเราหมด เลี้ยงไล่ทุ่งเลี้ยงปล่อย จ้ะ ตอนเช้าก็ปล่อย2 ชั่วโมงให้มันมาพักผ่อนตอนบ่ายอีก2 ชั่วโมงก็ เราก็ตัดหญ้าในนาที่เราปลูกไว้ ให้มันกินมั่งก็มีพ่อค้ามาขายมาซื้อจ้ะเขาก็ส่งนอกเขาบอกว่าเขาส่งนอก ส่งไปประเทศลาวบ้างมาเลเซียบ้าง
คุณผู้ชมครับ ฐานเรียนรู้ที่ 18 เกษตรทฤษฎีใหม่ 4.0 นี้ ถือเป็นอีกหนึ่งความสำคัญที่จะสร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกร ได้เห็นความสำคัญและหันกลับมาพัฒนาอาชีพ และการเลี้ยงสัตว์กันมากขึ้นครับ นั่นก็เพื่อเป็นการสร้างรายได้ และเป็นต้นแบบในการทำการเกษตรให้กับประชาชน ที่ยังตกงานและขาดรายได้ ในช่วงที่ประเทศไทยของเราเจอกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นี้อีกด้วยครับ
แน่นอนที่สุดค่ะ เกิดผลดีต่อชุมชนของเรา เราไม่ต้องไปรับจ้างที่อื่น ก็อยากให้พี่น้องของเรามาปลูกอยู่ปลูกกินค่ะ อย่างน้อยปลูกข่าปลูกตะไคร้ ใบนางรัก กิน ก็ดีค่ะ ดีกว่าไปซื้อเขา
อย่างเช่นสถานการณ์โควิดอย่างนี้ ถ้าเราปลูกพืชผักเรามี ของกินที่อยู่กับสวนกับรั้วของเราเอง เราก็ไม่ต้องไปซื้อไปที่ตลาด เหมือนมันเป็นเหมือนหลุมหลบภัยของเราเองอะค่ะ เพราะว่าเรามีทุกอย่างที่เราสามารถ กินได้หามาใช้ ในชีวิตประจำวันของเราได้ทุกวันนะคะ เชื่อมั่น 100% เลยค่ะ ว่ายั่งยืนถึงเราจะไม่ได้ขายถึงเราจะไม่ได้ร่ำรวยแต่ มันก็ดีต่อสุขภาพเรา ทั้งทำให้มีเกิดความรักความสามัคคีกัน เราไม่ต้องไป ดิ้นรนไปหาที่อื่น
คุณผู้ชมคะการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ช่วยพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้การทำเกษตรทฤษฎีใหม่แบบครบวงจร ในอนาคตนะคะจะสามารถช่วยเดินหน้าฟื้นฟูภาคการเกษตร หลังจากวิกฤตโควิด -19 คลี่คลายลงไปค่ะทำได้ด้วยการพัฒนาการส่งเสริมการเกษตรแบบผสมผสาน การสร้างแหล่งผลิตอาหาร สร้างงานสร้างอาชีพ เพิ่มขีดความสามารถของชุมชนท้องถิ่น ให้ชุมชนสามารถพัฒนาตนเอง และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนนะคะ และทั้งหมดนี้ก็จะทำให้พี่น้องที่อาศัยอยู่ภายในชุมชนเกิดความสุขอย่างแท้จริงค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวดีๆในรายการเดินหน้าปฏิรูปวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมกลับมาติดตามรายการได้อีกครั้งสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป